วันนี้เราจะมาคุยเรื่องศิลปินเกาหลีใต้คนหนึ่ง ชื่อ Hun Kyu Kim ค่ะ งานเขาแบบโคตรจะ unique เลยนะ คือจับเอาศิลปะเกาหลีโบราณ พุทธศิลป์อนิเมะญี่ปุ่น เรื่องการเมืองสังคมมาแบบยำรวมกันในภาพเดียวได้สุดติ่งมาก เรามาเจาะลึกโลกของเขามันดีกว่าว่าอะไรทำให้งานออกมาเป็นแบบนี้
ใช่เลยครับ คือมองเผินๆเนี่ยอาจจะดูอ่ะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะ สีสันสดใส แต่พอซูมเข้าไปดูdetail เท่านั้นแหละ คุณจะเจอทั้งความ dark ความรุนแรง แล้วก็การเสียดสีสังคมแบบเจ็บๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากว่าอะไรคือแก่นของความขัดแย้งที่มันทรงพลังในงานเขากันแน่ คนนั้นคือ Hun Kyu Kim ครับ เกิดปี 1986 ตอนนี้ทำงานอยู่ลอนดอน
เห็นเขาเล่าว่าอยากเป็นศิลปินตั้งแต่ตัวกระเปียกเลยนะ อนุบาลนู่นเลย
ครับ คุณแม่เป็นครูสอนวรรณกรรม เป็นนักเขียนด้วย ก็เลยสนับสนุนเต็มที่เลย
เก็บกระดาษใช้แล้วหน้าเดียวจากโรงเรียนมาให้วาดรูปเล่น
อืม
แต่จุดที่แบบพลิกชีวิตจริง ๆ คือตอนเด็กๆ เข้าพิพิธภัณฑ์ แล้วไปเจอภาพวาดพุทธศิลป์เกาหลีโบราณ สมัยราชวงศ์โครยอ ประมาณศตวรรษที่ 14 เขาบอกว่าเห็นแล้วแบบตะลึงไปเลย ทั้งเส้นที่โคตรบาง สีที่ละเอียด พลังในภาพมันทำให้เขาคิดว่า นี่แหละคือสิ่งที่อยากทำ
นั่นกลายเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยครับ แต่โลกของเขามันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ พอเข้าช่วงวัยรุ่นเนี่ย เกาหลีก็เริ่มเปิดรับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้น อนิเมะก็เข้ามามีอิทธิพลเต็มๆเลย เขาโตมายุค 90 ที่เกาหลีเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้น หลังจากที่เคยแบนไปนาน
อ๋อ ใช่ใช่ช่วงนั้น
ก็เลยได้รับอิทธิพลจากอนิเมะไปเต็มๆ โดยเฉพาะงานของไฮยาโอะ มิยาซากิ
อย่างเรื่องอะไรคะ
Princess Mononoke อะไรแบบนั้น ที่มีเรื่องเทพ เรื่องสัตว์ เรื่องความขัดแย้งกับมนุษย์
โห คนละขั้วเลยนะคะ พุทธศิลป์โบราณอันนิ่ง ๆ ละเอียดละเอียดกับอนิเมะแฟนตาซีแถมยังได้อิทธิพลจากใครนะบอช
ใช่ครับเฮโรนิมัส บอชศิลปินดัตช์ยุคเรเนซองส์ที่วาดภาพเหนือจริงรายละเอียดยิบยิบนั่นแหละครับ
สุดยอดเลย ส่วนผสมมันหลากหลายมาก
ครับ ซึ่งไอ้ส่วนผสมพวกนี้แหละ ที่ทำให้สไตล์เขามันเป็นเอกลักษณ์
แต่เอ๊ะการผสมอะไรที่ดูขัดกันขนาดนี้ มันเสี่ยงที่จะดูไม่เข้ากันหรือแบบดูสับสนไปเลยไหมคะ
ก็น่าคิดครับ แต่ว่าเส้นทางเขาก็น่าสนใจนะ คือเขาเรียนจิตรกรรมตะวันออกที่ Seoul ก่อน ที่ Seoul National University ซึ่งเป็นสายดั้งเดิมเลยแบบเข้มงวดมาก
เทคนิคโบราณ การวาดบนผ้าไหม อาจารย์นี่แบบเฮี้ยบเลย
ใช่ครับ อาจารย์ค่อนข้างเคร่ง ไม่ค่อยให้ทดลองอะไรนอกกรอบเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้นก็เป็นฐานเทคนิคที่สำคัญนะ
ค่ะ
แต่ด้วยสังคมการเมืองเกาหลีตอนนั้นที่ก็ยังมีความกดดันอยู่บ้าง เขาเลยตัดสินใจไปเปิดโลกครับ ไปเรียนต่อปอโทที่ Royal College of Art London ปี 2015
อ๋อ ไปลอนดอนนี่เองที่ทำให้ส่วนผสมมันเริ่มลงตัวขึ้น เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเอง
ถูกต้องครับ ลอนดอนนี่ให้อิสระเต็มที่เลย เขาได้เจอศิลปะร่วมสมัยหลากหลาย โดยเฉพาะพวกกลุ่มYoung British Artists หรือ YBAs ที่เป็นศิลปินดังๆ ยุค 90 อย่าง Damien Hirst อะไรพวกนั้น ทำให้เขาหลุดจากกรอบเดิมๆ กล้าทดลองมากขึ้น พอเรียนจบเนี่ยมีแกลเลอรี่ดังอย่าง Approach Gallery เขาเห็นงาน thesis ก็จับเซ็นสัญญาเลยทันที
แล้วสไตล์งานที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของเขามันออกมาเป็นยังไงคะ พอจะอธิบายได้ไหม
คือเทคนิคเนี่ยยังคงอิงของโบราณอยู่นะครับ วาดบนผ้าไหม ใช้ pigment หรือสีฝุ่นนะครับ ค่อยๆ วาดเส้นละเอียดด้วยพู่กันเล็กจิ๋ว แต่เนื้อหานี่สิ โคตรร่วมสมัยเลย เขาผสมโลกแฟนตาซี ความจริง อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตะวันออก ตะวันตก เขาเปรียบเปรยเหมือนกับว่ามันเหมือนตัวต่อเลโก้ แล้วบอกว่ามาเล่นกันเถอะ จับทุกอย่างโยนลงไปปั่นรวมกันเลย
ใช่เลยค่ะ นึกภาพออกเลย ภาพเขามักจะเป็นสัตว์หน้าตาเหมือนคน แต่ทำหน้าบิดเบี้ยว ตาแดงก่ำ บางทีก็ดูเน่าเปื่อยกำลังทำเรื่องโหดๆรุนแรง เช่นแบบรุมทึ้งกัน หรือถืออาวุธ คือมันมีทั้งความน่ารักแบบการ์ตูน ความตลก แล้วก็ความน่ากลัวน่าขยะแขยงปนกันไปหมด เขาบอกเองเลยนะว่างานเขาอาจทำให้คนดูรู้สึกอึดอัด ขนาดภรรยายังไม่อยากแขวนรูปในบ้านเลย
ครับครับ เข้าใจได้เลย เพราะภายใต้ความน่ารักนั้นน่ะสัตว์ต่างๆ มักจะสะท้อนลำดับชั้นทางสังคม หรือไม่ก็กำลังอยู่ในฉากที่แบบสุดวุ่นวาย ที่มันเสียดสีสังคมบริโภคนิยม อำนาจรัฐ การเมือง โลกธุรกิจแบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว
แล้วมุมมองเรื่องการเมืองในงานเขาล่ะคะ เห็นว่าตอนหลังๆ มันเปลี่ยนไปด้วยหรอ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ ตอนแรกเลยเนี่ยเขาคิดว่าศิลปะกับการเมืองคือสิ่งเดียวกัน คือเชื่อว่าใช้ศิลปะพูดเรื่องการเมืองได้ตรงๆเลย แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพยายามไม่พูดมากนัก แต่จะเหมือนกับกระจายความคิดต่างๆ ลงไปในภาพแบบสุ่มๆ เหมือนไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ ไม่ได้จะชี้นำอะไรชัดเจน
อ้าว ทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น อะไรทำให้เขาเปลี่ยนความคิดขนาดนั้น
เขาบอกว่าเขาผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก โดยเฉพาะสงครามยูเครน จากที่เคยเชื่อว่าโลกกำลังดีขึ้น ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ พอเจอโศกนาฏกรรมซ้ำๆเนี่ยเขารู้สึกเหมือนปราสาทที่สร้างมาอย่างดี มันพังทลายลง ก็เลยไม่อยากทำตัวเป็นคนสอนบทเรียนผ่านงานศิลปะอีกแล้ว แต่เลือกที่จะนำเสนอภาพที่มันขัดกับความคิดเชิงตรรกะ ให้คุณดูไปคิดต่อเองมากกว่า
โห ฟังดู dark เหมือนกันนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ในมุมของศิลปินนะ การทำงานเขาก็เลยเปลี่ยนไปด้วย คือด้นสดมากขึ้น บางทีเริ่มวาดจากตรงกลางภาพเลยก็มี
ใช่ครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ คือความทุ่มเทแบบสุดชีวิตจริง ๆ เขาบอกเองเลยว่าเป็นพวกบ้างาน ทำงานในสตูดิโอวันละ 10 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์
โอ้โห สุดยอดมาก บ้างงานของจริง
ครับ สรุปแล้วเนี่ย Hun Kyu Kim คือตัวอย่างของศิลปินที่สร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับความร่วมสมัยได้อย่างน่าทึ่งมากๆ เขาหลอมรวมสิ่งที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้เลย ทั้งเทคนิคโบราณกับเนื้อหาร่วมสมัย ความน่ารักกับความรุนแรง การเมืองกับเรื่องส่วนตัว ออกมาเป็นงานที่ทั้งสวยงาม แต่ก็น่าอึดอัด แล้วก็กระตุ้นความคิดได้อย่างมีเอกลักษณ์จริงๆอะครับ
นั่นสินะคะ ฟังแล้วก็ชวนคิดเหมือนกันนะ ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตเราเองล่ะ อะไรคือประสาท ความคิด ความเชื่อ หรือความฝันของเราที่อาจจะเคยพังทลายลงไปบ้างเหมือนที่เขารู้สึก แล้วเรากำลังหาวิธีสร้างมันขึ้นมาใหม่ในรูปแบบไหนกัน น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะเนี่ย